สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูเมย์จะมาอธิบายใบงานในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 19 นะคะ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะสำหรับจังหวัดระนองเรานะคะ ดังนั้นทางโรงเรียนนะคะก็เลยมีการสอนแบบออนไลน์ on hand ต่อเนื่องนะคะ เป็นเดือนที่ 2 ระหว่างวันที่ 12 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ วันนี้ครูเมย์ก็จะมาอธิบายนะคะใบงานในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งในหน่วยที่2นะคะก็จะเป็นหน่วยเกี่ยวกับการเขียนนะคะนักเรียน ซึ่งในหน่วยนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 13 ใบงานค่ะ มาใบงานที่ 2.1 นะคะ 2.1 ก็จะให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยคเกี่ยวกับความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยนะคะ ซึ่งคุณครูจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 คอลัมน์นะคะ คอลัมน์แรกคอลัมน์ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นประโยค ที่ให้แต่งเกี่ยวกับความหมายโดยนัยนะคะ โดยจะมีคำศัพท์กำหนดให้อยู่นะคะ และคอลัมน์ทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นประโยคที่มีความหมายโดยตรงค่ะ ให้นักเรียน ดูทางคอลัมน์ด้านซ้ายที่ครูเมย์เขียนด้วยดินสอไว้นะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ และขอแก้ไขนิดนึงนะคะ ตรงคำว่าช้างให้นักเรียนขีดออก แล้วใส่เป็นคำว่ากานะคะ นี่คือ ใบงาน ที่ 2.1 ค่ะ ต่อไปมาถึงใบงานที่ 2.2 ค่ะนักเรียน จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนคำอวยพรค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะต้องเขียนให้ถูกต้องระดับของภาษานะคะ แล้วก็ใช้คำที่ถูกต้อง ดังนั้นคุณครูกำหนดให้หนูนะคะ เขียนคำอวยพร ในเรื่องแรกคุณครูจะมีภาพประกอบให้นะคะ ก็คืออวยพรวันเกิดของคุณพ่อนะคะ และภาพที่ 2 ให้นักเรียนเขียนคำอวยพรเพื่อนนะคะ เพื่อนของเราเองในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ และภาพที่ 3 นะคะ เขียนคำอวยพรให้คุณครูค่ะ เนื่องจากคุณครูเกษียณราชการ เกษียณราชการก็คือมีอายุครบ 60 ปีนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนอวยพร นี่คือใบงานที่ 2.2 ค่ะ ต่อไปใบงานที่ 2.3 นะคะ จะเป็นการเขียนคำขวัญค่ะนักเรียน การเขียนคำขวัญนะคะ อันนี้จะให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำขวัญให้สอดคล้องกับภาพที่กำหนดให้ ซึ่งคำขวัญเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วย 2 คำขึ้นไปแต่ไม่เกิน 16 คำนะคะ ซึ่งภาพแรกให้นักเรียนเขียนคำขวัญอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปภาพที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำขวัญเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดค่ะ แล้วก็ภาพที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำขวัญเกี่ยวกับการอนุรักษ์ท้องทะเลค่ะนักเรียนนะคะ ใบงานที่ 2.4 ค่ะ การเขียนคำโฆษณานะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยคุณครูจะกำหนดภาพให้นักเรียนเห็นไหมคะ ถ้านักเรียนเห็นก็จะเป็นภาพเหมือนหม้อหุงข้าวเนาะ ก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องเขียนโฆษณานะคะ เพื่อที่จะให้คนอ่านเนี่ยค่ะ เขาเกิดคล้อยตามนะคะ โน้มน้าวให้ผู้อ่านเนี่ยเขาคล้อยตามเราและซื้อสินค้าของเราในตัวนี้นะคะ นักเรียนจะต้องบรรยายถึง สรรพคุณนะคะ ต้องบรรยายถึง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการ ประกอบเป็นหม้อหุงข้าวขึ้นมาในการผลิตขึ้นมาเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ นักเรียนก็ต้องบอกว่า ประมาณว่าผลิตด้วยวัสดุประมาณไหน ทนทานแข็งแรงประมาณไหน ราคาอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ และเมื่อซื้อไปแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง นักเรียนก็ต้องบรรยายออกมาเพื่อให้ผู้อ่านนะคะ เกิดความคล้อยตามและอยากที่จะซื้อสินค้าของเราตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะนักเรียน ใบงานที่ 2.5 ค่ะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนชีวประวัตินะคะ คุณครูกำหนดให้นักเรียนเนี่ยเขียนชีวประวัติของท่านสุนทรภู่ ซึ่งนักเรียนไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยค่ะ จะอยู่ในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ อยู่ในหน้าที่ 31-35 ให้นักเรียนเขียน นักเรียนไม่จำเป็นจะต้อง เขียนมาทั้งหมดทุกบรรทัดก็ได้นะคะ นักเรียนสรุปแค่เป็นด้านของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติส่วนตัวนะคะ ตั้งแต่ตอนเกิด ด้านการศึกษาผลงานทางด้านการแต่ง บทประพันธ์ต่างๆ วรรณคดีต่างๆ วรรณกรรมต่างๆนะคะ นักเรียนก็แบ่งออกมานะคะเป็นด้านๆมาสำหรับประวัติของท่านสุนทรภู่ค่ะ ต่อไปค่ะใบงานที่ 2.6 นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนย่อความค่ะนักเรียน ซึ่งคุณครูก็จะกำหนดเรื่องให้นักเรียนหนึ่งเรื่องก็คือตำนานเรื่อง พระแม่โพสพนะคะ พอการเขียนย่อความนั้นก่อนที่นักเรียนจะเขียนได้ ก่อนที่นักเรียนจะย่อได้ นักเรียนจะต้องอ่านเนื้อเรื่องที่กำหนดให้อย่างน้อย 2-3 ครั้ง และนักเรียนก็สรุปเป็นใจความมานะคะ โดยที่นักเรียนจะต้องขึ้นคำนำการย่อความ ก็คือคุณครูให้หนูย่อตำนาน นักเรียนก็ต้องเริ่มว่าย่อตำนานเรื่องอะไรคะนักเรียน เรื่องพระแม่โพสพ ความว่าอะไร โดยความยาวนั้นที่คุณครูกำหนดให้หนูเนี่ยค่ะ ก็คือจะไม่เกิน 5 บรรทัดนะคะ ตรงนี้เกี่ยวกับการเขียนย่อความ ใบงานต่อไปค่ะนักเรียนใบงานที่ 2.7 นะคะ ก็คือมาถึงการเขียนจดหมายเชิญวิทยากรค่ะ การเขียนจดหมายเชิญวิทยากรตรงนี้คุณครูกำหนดให้นักเรียนเนี่ยเขียนจดหมายเชิญอาจารย์ดินนะคะ เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ มาเป็นวิทยากรนะคะ ให้ความรู้เรื่องการปลูกผักในน้ำนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะมีรูปแบบมาให้โครงร่างมาให้แล้วนะคะ มุมบนด้านขวาก็จะเป็นที่อยู่นะคะ ต่อมาเป็นวันที่คำขึ้นต้นเนื้อเรื่องลงชื่อนะคะ ของผู้เขียนนักเรียนจะต้องใช้คำภาษาในการเขียนจดหมายกิจธุระเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้ในหน้าที่ 83 และ 87 ในหนังสือหลักภาษานะคะ ต่อไปค่ะใบงานที่ 2.8 ค่ะนักเรียน ก็คือการเขียนจดหมายขอความอนุเคราะห์ค่ะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ย นำคำที่คุณครูกำหนดให้เห็นไหมคะคุณครูจะกำหนดคำให้ในกรอบวงรีด้านบนนะคะแล้วก็ไปเติมลงในข้อความในเนื้อความจดหมายตรงนั้นให้ถูกต้องนะคะซึ่งตรงนี้ไม่ยากเลยนะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะก็คือคุณครูจะเว้นว่างนักเรียนเนี่ยนำคำข้อความไปเติมในตรงเส้นประที่คุณครูเว้นว่างไว้นะคะสามารถดูตัวอย่างได้ทาง หลักภาษานะคะหน้า 83 ถึง 87 ค่ะ ต่อไปค่ะใบงานที่ 2.9 ค่ะนักเรียนก็คือเป็นการเขียนอธิบายนะคะคำชี้แจงนะคะก็คือตรงนี้เนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยค่ะเขียนอธิบายและแสดงเหตุผลของนักเรียนเองนะคะ เกี่ยวกับอะไรคะนักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนอธิบายด้วยการแสดงเหตุและผลเขียนอธิบายที่ชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ว่าสาเหตุนั้นๆจะก่อให้เกิดผลอะไรตามมาซึ่งคุณครูจะให้หนูเขียนในหัวข้อ ความรักในวัยเรียนดีหรือไม่อย่างไรซึ่งนักเรียนถ้านักเรียนตอบว่าดี ดีเพราะอะไร ถ้านักเรียนคิดว่าไม่ดีเลยค่ะการมีความรักในวัยเรียนไม่ดีเพราะอะไรจะต้องมีคำขยายความ นะคะซึ่งความยาวที่นักเรียนจะต้องเขียนไม่ต่ำกว่า7บรรทัดนะคะไม่ต่ำกว่า7บรรทัดค่ะ ต่อไปค่ะใบงานที่ 2.10 นะคะใบงานที่ 2.10 ก็คือการเขียนแสดงความคิดเห็นซึ่งคุณครูจะกำหนดข่าวนะคะให้นักเรียนนะคะ1เรื่องนะคะและให้นักเรียนเนี่ยเขียนแสดงความคิดเห็น ว่านักเรียนเนี่ยมีความคิดเห็นต่อข่าวด้านบนอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ต้องเริ่มว่าจากข่าวข้าพเจ้ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไปค่ะใบงานที่ 11 ค่ะก็คือการกรอกใบสมัครงานซึ่งนักเรียนเนี่ยอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วนะคะ บางคนนะคะ อาจจะตั้งเป้าหมายไว้ว่าจบแค่ม.3 อาจจะไม่เรียนต่อ อาจจะหางานทำก่อนแล้วค่อยกลับไปเรียน ซึ่งการกรอกใบสมัครงานตรงนี้นักเรียนต้องเจอในอนาคตอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนทั้งนั้นเลยนะลูกที่ให้กรอกนะคะซึ่งคุณครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะกรอกได้นะคะและด้านล่างนักเรียนดูนะคะเขาบอกว่ากรุณาแนะนำท่านเองแนะนำตัวท่านเองเพื่อให้บริษัทเนี่ยรู้จักตัวท่านดีขึ้นเรามีความสามารถพิเศษเราเป็นคนบุคลิกอย่างไรเราเป็นคนที่มีความสามารถในด้านไหนก็เขียนบรรยายลงไปให้เขาได้รู้ว่าเรามีความสามารถด้านนี้เราเป็นคนแบบนี้เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรับเราทำงานนะคะต่อไปค่ะใบงานที่ 12 ค่ะองค์ประกอบของโครงงานนะคะตรงนี้นะคะนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนกำหนดทิศทางของการเขียนโครงงานค่ะซึ่งนักเรียนสามารถดูตัวอย่างและศึกษาเพิ่มเติมได้จากหน้าหลักภาษาหน้า 112 ถึง 115 นะคะ มาถึงใบงานสุดท้ายค่ะ ใบงานที่ 13 ค่ะ จะเป็นองค์ประกอบของรายงานค่ะ ก็คือจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกเขียนส่วนประกอบสำคัญในรายงานค่ะ คุณครูก็จะให้มานะคะ แล้วนักเรียนก็มีการเรียงลำดับใส่ตัวเลขนะคะ แล้วก็เขียนบรรณานุกรมว่าควรจะใส่อะไรขึ้นต้นก่อน นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากหนังสือหลักภาษาหน้า 102 ถึง 111 นะคะอันนี้ก็เป็นการอธิบายนะคะใบงานนะคะในวิชาภาษาไทยในระดับชั้นมัธยมศึกษาในเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยว พอนักเรียนได้รับใบงานแล้วนะคะ คุณครูก็จะมี ส่งคลิปสั้นๆนะคะ สรุปเกี่ยวกับ เนื้อหาเนื้อเรื่องนะคะ แต่ละใบงานนะคะ ลงไปให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความตั้งใจนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ เราจะต้องผ่านกับสถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะ และเราจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ